One, two, three, four, five, six, seven. Thank you to show us your baby.
Mm.
ว้าว โอ้ <laughs>
Settle down. Settle down, that's it.
I think she want to show us.
There you go. From the top. There should be like a dip inside.
Yeah.
Mm.
อ๋อหงส์หายไปแล้ว ไข่ก็หายไปด้วย สงสัยต้องฟักเป็นตัวแล้วแน่ๆเลย แต่ว่าเรายังไม่เห็นเลยว่า ไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย There might be somewhere around here.
I don't see why.
To take their chicks.
Maybe.
อ๋อ หายไปไหนเนี่ย เจอแล้วลูกสวอนโอ้ยอยู่นี่นี่เอง โอ้ย Hi. Cygnets.
Mm.
Very cute, aren't they?
They're bigger than I thought, actually.
คุณผู้ชมนี่เมื่อเดือนก่อนนะที่มาเจอกกไข่เลยตอนนี้ ฟักเป็นตัวแล้ว มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ It's only four.
Hmm, looks like it.
โอ้แสดงว่าฟักไม่หมดนะเนี่ย แสดงว่าฟักไม่หมด โอ้ ได้แค่สี่ตัวเองเหรอ Very cute. อ๋อ Peter, one more inside there. Five. You see one more?
Oh, yeah, on the other side, yeah.
อ๋อ มีห้าตัว
Mm. Mm.
อ่า lovely. โอ้สวยงามมาก
Mm.
มีพ่อเขาพ่อเขา
Five.
พ่อเขา
How many eggs were there, do you remember?
About 10.
10. Mm.
อ๋อ they got five.
Maybe that's good result.
มีประมาณ10 ฟองนะ ตอนนี้ฟักมาห้าฟอง เป็นตัวห้าตัว หวังว่าจะรอดหมดนะจ๊ะ น่ารักมากเลย cygnets five of them คุณผู้ชมห้าตัว ลูกหงส์ห้าตัวจากการฟักทั้งหมดเดือนกว่าๆแล้วตอนนี้ก็ฟักเป็นตัวแล้ว เอ๊ทั้งหมดห้าตัวด้วยกัน น่ารักมากๆเลย